สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เกฟอเรนซ์ลุมค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้อย่าแปลกใจ โอ้โห ดูนะคะ ดูฉากหลังของพี่ฟอซะก่อนอรังไหมล่ะคะ และที่สำคัญที่สุดมีผลิตภัณฑ์ TRESemme นะคะ วันนี้นะคะพี่ฟอจะมาสาธิตนะคะ การผูกผมง่ายๆ เหมาะกับวันสบายๆนะคะ นี่เลยที่คาดผมเป็นของดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศไทยนะคะ คุณมิลินนั่นเองนะคะ หยิบออกมาแล้วนี่เป็นสีเขียวนะคะพาสเทลหวานมุ้งมิ้งมาก เริ่มต้นเลยนะคะ สาวๆก็แค่มัดแบบนี้นะ มัดแบบมวยนะคะ และเราก็ หยิบที่คาดผมมาเลย ทำแบบนี้นะ ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามัดปมนะคะ เราก็ใช้กิ๊บดำนะคะ ติดไปที่ผ้า แบบนี้นะ ทั้งสองด้านนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้การคาดผมแบบสามารถ ทำไปทะเลทำไปเที่ยวเดินห้างช้อปปิ้งได้ ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยอยากได้ที่คาดผมอันนี้ เพียงแค่สาวๆนะคะ ซื้อแชมพูและ conditioner ของ TRESemme นะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ วิธีง่ายๆ ใครๆก็สวยได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ